ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูการเตรียมสำหรับงานเทพื้นคอนกรีตหน้าบ้านนะครับพื้นคอนกรีตหน้าบ้านบริเวณนี้นะครับเราก็จะมีการใช้ฐานรากที่เราเรียกว่าเข็มเหล็กนะครับนี่คือเข็มเหล็กที่ลงไว้ยาว3 เมตรนะครับเป็นเสาเข็มเหล็กยาว3 เมตรที่รับน้ำหนักได้ประมาณ 1.6 ถึง 1.8 ตัน นะครับซึ่งพื้นนั้นมีการปรับแล้วเราก็จะมีตัว EPD เป็นตัวหนุนไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเสาเข็มเนี่ยสำหรับในเรื่องของฐานรากรับโครงหลังคานะครับส่วน EPD เนี่ยเป็นส่วนของการรับพื้นนะครับแยกจากกันนะครับ การรับน้ำหนักของ EPD นั้นไม่สามารถเทียบเท่ากับเข็มเหล็กได้ ย้ำนะครับว่าไม่สามารถเทียบเท่ากับเข็มเหล็กได้แต่การรับพื้นนั้นสามารถทำได้นะครับเมื่อวางพื้นเสร็จปุ๊บนะครับตอนนี้เราก็ใช้ในส่วนของ rebar fiber นะครับหลังจากปูพลาสติกก็หนุนลูกปูนนะครับแล้วก็ใช้ rebar fiber นะครับผูกแล้วก็เตรียมที่จะเทคอนกรีตบริเวณนี้ก็เทคอนกรีตหนาประมาณ10 เซนนะครับ เสาเข็มนะครับก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะครับตรงนี้มี2ต้นนะครับ ต้นด้านขวาแล้วก็ต้นด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นส่วนที่เราเตรียมไว้สำหรับเทคอนกรีตเสริม rebar fiber นะครับ rebar fiber นั้นใช้ขนาด6 มิล at 20นะครับแล้วก็หนุนด้วยลูกปูน2 เซนครึ่งนะครับแล้วก็เตรียมที่จะเทคอนกรีตนะครับ ท่านที่สนใจนะครับทั้ง rebar fiber นะครับหรือเสาเข็มเหล็กนะครับหรือจะเป็น EPD มวลเบาก็สามารถสอบถามได้ที่ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณ